นักเรียนอนุบาลคนใหม่นะคะ น้องธรรมโม เมื่อกี้ถือชามที่ทานเสร็จแล้วเดินผ่าน
ถึงไหมครับ
ธรรมโมล้างเองได้เหรอลูก
ถึงไหมครับ
ล้างถึงหรือเปล่าครับ ยายป่าอยากรู้ว่าธรรมโมล้างถ้วยเองหรือเปล่าเลยเนี่ยเลยตามมาดู
อ้าวมาอ้าวขึ้นไปทำเหมือนเดิม
ไหนทำยังไงอ่ะ ล้างถ้วยเองอ่ะ
อ้าวขึ้นไปเหยียบขึ้นไปเหยียบอ้าวครูดันหลังให้
อ๋อ ต้อง ต้อง ต้องเหยียบ <laughs> เหยียบ สังเกตนะคะ เหยียบที่ชาม <laughs> อ๋อ แล้วก็มีคุณครูตุ๊กคอยดันไม่ให้หล่นเนาะ ล้างยากไหมคะธรรมโม ไม่เหรอลูก
ไม่ครับ
เด็กดีต้องมีศีลห้าเด็กบ้าบ้าศีลห้าไม่มี เกิดเป็นคน ปากไม่ล้น ก้นไม่รั่ว ชั่วไม่เอา เมาไม่มี นี่แหละคน
เออเอาปรบมือตัวเองหน่อย
เมื่อน้องๆอนุบาลอยากจะฟังนิทานจากหลวงพ่อด่วนดี อปะตรงเตือนจะพาท่านผู้ชมไปฟังนิทานพร้อมๆกับเด็กๆกันนะคะ
ทานเรื่องอะไรดี
กับเต่ากับตาเต่ากับตี
กระเป๋า
ฮะ
กระเต่ากับตายลูกบอก
เหรอเต่ากับกระต่ายเหรอ เคยได้ยินหรือยังเคยฟังหรือยังเต่ากับกระต่าย
ลิงกับจระเข้
ลิงกับจระเข้
ลิงกับจระเข้ท่านท่านท่านไม่รู้เลยว่าเราไง
เหรอ ฮะ
น้องแป้งน่ะรู้
เอาสลับกันไหม
เออ
เด็กๆเล่าให้ท่านฟังไหม
เออ
หนูมีนิทานแล้วหนูมีนิทานแล้ว
แล้วมีนิทานเหรอนิทานเล่าให้ฟังเหรอ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
เดี๋ยวจะเล่านี่ให้ฟังนะ แต่วันนี้จะเล่านิทานให้ฟังอ่ะ นิทานเรื่องนี้โอ้โหสนุกมากเลย มันมีต้นมะม่วงต้นหนึ่ง สมัยก่อนคนไม่รู้จักต้นมะม่วง อ่าคนไม่รู้จักต้นต้นมะม่วงต้นนี้นู้นอยู่ในป่าลึก มันมันโตขึ้นอยู่ข้างแม่น้ำ อ่าโตอยู่ข้างแม่น้ำ อ่าทีนี้ในป่านั้นก็จะมี มีมีวานอน รู้จักวานอนไหม อะไรวานอน ใครรู้จักยกมือ จักวานอนไหม วแหวนสระอานอนหนูรอเรือ วานอน แปลว่าที่มันอยู่ต้นไม้จุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กอ่า
ลิง
ฮะ
ลิง
โอ้ เก่งตบมือหน่อย มีลิงอยู่ห้าร้อยตัว
โอ
อาศัยอ้ยู่ในใกล้ๆต้นมะม่วงนะ
มีแค่ห้าตัวก็จะตายแล้ว
ลิงมันชอบกินมะม่วงแต่มันชอบกินกล้วย
ฮะ
เขาบอกว่านอนไม่ชอบกินมะม่วงไม่ชอบกินกล้วย
เหรอโอ้โห เหรอ แล้วก็พยามีในลิงฝูงลิงฝูงเนี่ยมีห้าร้อยตัว ก็มีหัวหน้าฝูง หัวหน้าฝูงตัวใหญ่มากเลยนะ ช่วยดูแล ดูแลลิงที่เป็นบริวาร นะ แล้วก็แม่ของหัวหน้าฝูง เป็นลิงแก่แล้ว ตาบอด ตาบอดสองข้าง หัวหน้าฝูงเป็นวานอนใหญ่เนี่ยก็หาผลไม้มาให้แม่กิน หาผลไม้มาให้แม่กินแล้วพญาวานอนก็มีอยู่วันหนึ่งก็ประชุม ประชุมลิงทั้งหมดห้าร้อยตัว แล้วก็บอกกับลิงว่า นี่พวกเรา ต้องให้พวกเราช่วยกันตรวจตาดูต้นมะม่วงต้นนี้นะ อ่าอย่าให้ลูกมันเนี่ยหล่นลงไปในน้ำ ต้นมะม่วงต้นนี้อร่อยมากเลยหวานลูกใหญ่ หวานหอม ลิงก็อาศัยห้าร้อยตัวก็อาศัยต้นมะม่วงต้นใหญ่เนี่ยกินเป็นอาหารเลี้ยงชีวิต
เอามากินกล้วย
อ่ากินกล้วยมันหายาก ผลไม้ก็กินได้หมดกินมะม่วงนี่เป็นอาหารหวานอร่อยมากเลย พญาวานอนหัวหน้าฝูงก็บอกกับลูกน้องไว้เลยให้ตรวจตาดูนะอย่าให้มันหล่นลงในน้ำเพราะอะไรรู้เปล่า น้องบัวรู้ไหม
อย่าอดกิน
ไม่ให้มะม่วงหล่นลงตกลงในแม่น้ำเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอยากมันเหลือเอ็ดเหลืออดกิน เหลือเอ็ดกิน
<laughs> เดี๋ยวอดกินเหรอ พญาวานอนก็บอกกับ บอกกับบริวารลิงทั้งหมดห้าร้อยตัวว่าถ้ามะม่วงลูกใดลูกหนึ่งนะมันหล่นลงไปในน้ำนี่นะมันจะลอยไปตามน้ำแล้วคนก็จะไปเห็น แล้วจะเก็บมะม่วงลูกนี้มากิน พอกินเสร็จเป็นไง
ติดใจ
อร่อยไหม อร่อยติดใจเขาก็จะตามหามะม่วงต้นนี้ว่าอยู่ที่ไหนเขาก็จะตามมาเอาไปกินเราก็จะ ไม่มีอาหารกิน เราจะถูกทำลายจะถูกไล่ เพราะฉะนั้นบริวารทุกคนต้องช่วยกันดู ช่วยกันดูไหม ช่วยกันดูเปล่า
บ้านน้องวามีต้นมะม่วงสองตัว
เหรอ เนี่ยเหมือนบ้านเรานี่แหละ ถ้าบ้านเรานี่นะโอ้โหมีของเยอะแยะมากมายไปหมดเลย
มีต้นมะม่วงหนึ่งหนึ่งตัว
เรือนสูงยิ่งใหญ่
เออ
แล้วมีมะม่วง
บ้านสองกลุ่มสองอัน
บ้านหนูมีต้นมะม่วงสี่ลูก
เหรอโอ้โห
สี่ลูกก็ สี่ต้น
แล้วมีอยู่วันหนึ่งทีนี้ ปรากฏว่า มีมะม่วงลูกหนึ่งลูกใหญ่มากเลยสุกงอมเลยเหลืองอลามเลยโอ้โห ลูกนี้จะอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยน่าดูเลยแต่ปรากฏว่า มันมีมดแดง มดแดงตัวใหญ่รู้จักไหม น้องบัวรู้จักไหม มดแดงตัวใหญ่ๆนะมันทำรัง
รู้จัก
มันก็เอาใบมะม่วงมาห่อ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  มันห่อไว้ทำไมรู้เปล่าทำไมมันถึงห่อไว้
เอาไว้กิน
เออปรบมือให้ติงถอหน่อย ก็เอาไว้กินมะม่วงหวานหอมอร่อยมดแดงมันก็กินเหมือนกันมันก็เอาใบมะม่วงมาห่อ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 ไว้ไม่เห็น
เรามี ไว้กิน
ปรากฏว่าลิงห้าร้อยตัวเห็นไหม เห็นป่ะเห็นมะม่วงลูกนี้ไหมใบห่อไว้เห็นไหม มองไม่เห็น ปรากฏว่าลูกมะม่วงลูกนี้พอมันสุกงอมเต็มที่มันก็หล่นปุ๊บลงไปในน้ำเอาละสิทีนี้มันก็ลอยไปลอยไปลอยไป ก็มีพรานป่าคนหนึ่ง พรานป่าก็ไปเห็นมะม่วงลูกนี้ลอยน้ำมา ฮู้ พรานป่าเห็นก็รีบ รีบไปเก็บมะม่วงลูกนี้ เก็บขึ้นมาโอ้นี่มันลูกอะไร ทำไมมันลูกใหญ่สีทองสวยจังเลย กินได้เปล่าเอามาชิมดูสิ ปรากฏว่านายพรานก็เอามะม่วงมาชิมเป็นไง
ติดใจ
โอ้ อร่อยมากเลยติดใจโอ้โห
ตามหาตามหาตามหา
มะม่วงโอ้ผลไม้อะไรทำไมอร่อยอย่างนี้ก็เอามะม่วงเนี่ย ไปถวายพระราชา มะม่วงลูกนี้ไปถวายพระราชา
แล้วลิง
ฮะ
แล้วลิงจะทำยังไง
ว่าไงนะลูก
แล้วลิงจะทำยัง
แล้วลิงจะทำยังไง
อ๋อแล้วลิงจะทำยังไงพระราชาก็เลยโอ้โหเห็นมะม่วงผลไม้ลูกนี้ก็เอามาเสวยเป็นไง
ไง
อร่อยไหมพระราชาอร่อยไหม พระราชาก็อร่อยติดใจโอ้โหนายพราน เจ้าไปเอามาจากที่ไหนจงพาเราไปโอ้โหทีนี้เราเรื่องใหญ่เลยละ
มานั่งนี่
พระราชาก็ยกขบวน
มานี่จะได้เห็น นั่งข้างพี่นะพี่ฟิล์ม
ทหารไปเลย
ไปนั่งข้างพี่ฟิล์มไป
ไปเข้าป่าเนี่ย
ไปนั่งข้างพี่กล้วย
เข้าป่าจะไปเอาไปหามะม่วงต้นเนี้ย พระราชาก็ยกขบวนไป ไปเห็นไหม เห็นมะม่วงต้นนี้ไหม เห็นป่ะ
อย่างนี้เหรอ
<laughs> เห็นไหม พระนายพรานก็พาไปจนไปเจอมะม่วงต้นนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ โอ้โห พระราชาบอกทหารจะต้องเก็บมะม่วงต้นนี้มาให้ข้า ฮะลิงทำไงพญาวานรทำไง ฮะ อ่าพญาวานรจะปล่อยให้เขาเอาต้นมะม่วงไหม พญาวานรก็มาปกป้องปรากฏว่าทหารจะสู้สู้กับพญาวานรสู้กับลิง ลิงจะสู้ได้ไหม
ตา
สู้ได้เปล่าโอ้โหทหารมีธนูนะ มีหอกโอ้โห สู้ได้ไหม สู้ได้เปล่า
ไม่ได้
สู้ไม่ได้
ไม่มีอาวุธ
ไม่มีอาวุธ
แต่
อ่าปรากฏว่า พอฉุกเฉินขึ้น ทหารจะฆ่าลิงตายทั้งหมด ทหารจะ
ทำเหลือแล้ว
ทหารเอาธนูมาจะยิงลิงทั้งหมดให้ตาย จะได้เอามะม่วงถวายพระราชา ปรากฏว่าหัวพญาวานรตัวที่เป็น หัวหน้าฝูง ทำไง โอ้โหถ้าขืนปล่อยให้ทหารยิงพวกเราพวกเราคงตายหมดแน่ ว่าแล้วพญาวานรก็ เอา เถาวัลย์รู้จักเถาวัลย์ไหม เถาวัลย์ที่ห้อยกับต้นไม้เห็นไหม น้องภูมิรู้จักเถาวัลย์บ้าง รู้จักไหมเถาวัลย์ที่มันเลื้อยไปกับต้นไม้เป็นเหมือนเชือกอะ เป็นยังไงฮะ คล้ายๆงูเนาะเออว่าแล้วพญาวานรก็เอาเถาวัลย์มัดใส่เอวตัวเอง เถาวัลย์เส้นใหญ่ขนาดนี้ มัดใส่เอวแล้วก็วิ่ง จากยอดไม้กระโดด ข้ามฝั่งแม่น้ำจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นเลย โดยมีเถาวัลย์มัดเอว พอไปถึงฝั่งโน้นปรากฏว่าเถาวัลย์มัน มันสั้นไปหน่อย มันไปไม่ถึงที่ไปถึงก็จับต้นไม้ต้นที่อยู่ริมฝั่งทางโน้นได้ปุ๊บ ตึงพอดีเลยหมด เถาวัลย์ตึงพอดีเลย แล้วพญาวานรก็ร้องบอกกับบริวารตัวเองว่าเอาพวกเราวิ่งว่างั้น ทหารก็จะกำลังจะยิงแล้ว พอพญาวานรบอกวิ่งแค่นั้นแหละทำไง ทุกทุกตัวเป็นไง วิ่งไหม
วิ่ง
เออวิ่งไต่เชือกไปเลยบลูดเลยพญาวานรโอ้โห มือสองมือจับ ต้นไม้ไว้ เถาวัลย์มัดเอว แล้วก็มี ไอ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  ฝูงลูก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 สมุนน่ะ วิ่งไปบนเชือกจะหนักไหม หนักไหม สิบตัวหนักไหม
หนัก
ยี่สิบตัวหนักไหม
หนัก
โอ้โห วิ่งไปตั้งยี่สิบสามสิบตัว
อะไร
เอวแทบขาดใช่ไหม หนักมากเลย พระราชาก็เห็น พญาวานรตัวนี้โอ้โห พระราชาอัศจรรย์ใจว่าพญาวานรตัวนี้ ทำไมถึงได้กล้าหาญชาญชัยขนาดนี้ อ่า ปรากฏว่าขณะที่ บริวารของพญาลูกลิงทั้งหลายห้าร้อยตัวกำลังวิ่งข้ามหนีตายทหารก็ พระพระราชาก็เลยบอกทหารอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง ลิงมันก็วิ่งข้ามฝั่งไปทางโน้น โอ้โห มือสองมือเลือดอาบ จับ ต้นไม้ไว้แน่นเลยเลือดอาบหมดเลย อ่ะแล้วก็มีมีลิงตัวหนึ่ง ลิงตัวนี้เป็นลิงที่ อิจฉาพญาวานร ลิงตัวสุดท้าย เป็นตัวที่อิจฉาพญาวานรอิจฉาจ่าฝูง ไม่ชอบใจมัน ก็เลยแกล้ง กระโดดจากยอดไม้สูงลงมา เหยียบเชือก เถาวัลย์นั้น ทำให้เชือกเถาวัลย์นี้มันเป็นไง ตึงไหม ตึงโอ้โหมันก็ดึงเอวพญาวานร โอ้โหเกือบตัวขาด เลือดท่วมกาย สุดท้ายไว้พญาวานรก็เกือบสิ้นใจ พระราชาเห็นก็เลย โอ้โหพระราชาประทับใจ ว่าพญาวานรเนี่ยมีจิตใจเสียสละอย่างมากเลย ก็เลยให้ทหารเนี่ย ไปแก้เชือกออกแล้วก็อุ้มพญาวานรมา วางลงแล้วก็สอบถามว่าท่านทำอย่างนี้ได้ยังไงอย่างนี้ไง สุดท้ายพญาวานรก็สิ้นใจ ตาย พระราชาก็สร้างเจดีย์ให้ เจดีย์แสดงการความเสียสละต่อพญาวานรผู้มีจิตใจกล้าหาญ เราจะเป็นพญาพระราชาที่เป็นเหมือนพญาวานรนี้รักประชาชนของเราเท่ากับพญาวานรนี้รักบริวารของตัวเอง
ได้เห็นน้องๆนักเรียนอนุบาลตุ๊กติ้วแล้วก็รู้สึกประทับใจ ที่เด็กๆมีผู้ใหญ่คอยสอนให้รู้จักช่วยเหลือตนเองมีสมณะคอยอบรมคุณธรรม หลังจากฟังนิทานกับเด็กๆแล้วจะพาท่านผู้ชมไปพบกับชีวิตของน้องๆนักเรียนสัมมาสิกขาฝ่ายหญิงชั้นม หนึ่งค่ะ นี่คือถั่วต่างๆที่ทำเป็นอาหารเสริมบำรุงร่างกายของนักเรียนสัมมาสิกขาค่ะ มีครูที่ทำหน้าที่ดูแลนักเรียนฝ่ายหญิงชั้นม หนึ่ง นอกจากนี้ก็ทำหน้าที่ปั่นถั่วเป็นเครื่องดื่มเพิ่มพลังให้กับเด็กๆค่ะจะขอพาท่านมารู้จักกับครุสมทวินบานเวศค่ะ บริเวณนี้เป็นที่ปั่นแล้วก็คนนี้ก็คือครุของสัมมาสิกขาครุสมทวินนะคะเจริญธรรมนะคะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะเจริญธรรมค่ะ
ช่วยเล่าหน่อยค่ะอาอาหารเสริมของนักเรียนที่เป็นถั่วเนี่ย
อ๋ออาหารเสริมของโรงเรียนก็เริ่มต้นว่า เอ๊ะ อ่า การ การที่แบบว่ามีภัยโควิดด้วยนี่นะคะ ทำไงที่ว่าจะป้องกันเด็กได้ อะไรงี้ ป้องกันเราด้วย ป้องกันผู้ใหญ่ด้วย อะไรงี้ ใช่ไหมคะ คือสร้างภูมิต้านทาน ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เลยคิดว่าถั่วเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ
อืม
เออ ก็เลยแบบว่า เออ หาถั่วหลาก หลากหลายชนิดนะคะ สีแดง
ค่ะ
สีถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่ว อ่า เม็ดเดือย อย่างเงี้ย เม็ดเดือยจะเป็นหลัก ถั่วลิสง ถั่ว อ่า ลันเตา สารพัดถั่ว
ลูกไก่อ่าเห็นลูกไก่ด้วยนะถั่วลูกไก่อ่า
ลูกไก่ลูกไก่ก็มีด้วยค่ะ มี มีหลากสีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ อืม ก็เลยคิดว่า เออ เราก็มีหม้อตุ๋นอยู่แล้ว ใช่ไหมคะก็ตุ๋น
ใช่
ตุ๋นมันจะนุ่มค่ะมันจะนุ่มมากค่ะ
ตุ๋นนุ่มมากเลยนะคะ
ตัวตุ๋นนี่เขาจะนุ่มนะคะ
อืม
เสร็จแล้วทีนี้ก็
อ่า เราตุ๋นจนนุ่มเลยนะคะอันนี้จริงไม่ต้องปั่นก็เคี้ยวได้สบายๆเลยนะคะ
เคี้ยวได้สบายค่ะแต่ว่าก็ เอ่อ ถ้าปั่นแล้วเด็กมันก็จะทานง่ายกว่า
ใช่เด็กเขาจะกินได้ดี
เพราะว่าเราให้เขาใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง ใส่เกลือนิดหนึ่ง แล้วเราก็ใส่โกโก้ให้เขา
อืม อ๋อปรุงรสให้อร่อยอืม
อ่าโก ค่ะ โกโก้เขาบอกว่ามันบำรุงสมอง
อืม
พอเราไปค้นพบในกูเกิลว่ากู อ่า ไอ้มันบำรุงสมองนะ ไอ้โกโก้ อะไรเงี้ย มันก็เลยเกิดการลงทุนค่ะ เริ่มแรกก็ไม่รู้จะซื้อที่ไหน ดอกพี่นุชช่วยก่อนนะคะ
อืม อ๋อ
อ่า ซึ่งจริง ๆ แล้วผู้ปกครองก็จะมีส่วนช่วยนะคะ พอ พอรู้ว่า
อืม
เออ มีใส่โกโก้ ใส่โอวัลตินให้ลูกเขากินบางบาง
อ่า
บาง บางรายนะ เด็ก ม. หนึ่ง นี่ก็บอกแม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ย หนูได้กินนี้ อะไรเนี่ย ผู้ปกครองก็ฝากมา
อันนี้แล้วแต่มาแบบมีใจมีใจอยากจะช่วยอะไรเงี้ย
อ่า มีใจก็คือมันเป็นเหมือนปันใจ อะไรเงี้ยปันใจนะคะ
อืม แล้วรู้สึกว่าจะมีงาด้วยนะนอกจากถั่วใช่ไหมคะนี่เป็นงาคั่ว
ค่ะจะ จะเป็น เป็นงานะคะ
แล้วก็มี
มี
อะไรอีกคะนอกจากโกโก้งาคั่วแล้วก็มีเมอร์สลี่ใช่ไหมคะ
มีมีงา มีงามีเมอร์สลี่ มีงาอะไรพวกนี้นะคะ
อ่านี่เมอร์สลี่เมอร์สลี่ก็คือธัญพืชรวมหรือเปล่าพี่
นี่ก็จะเป็น ธัญพืชรวมค่ะธัญพืชรวมค่ะเมอร์สลี่จะพันธุ์รวม
นี่นะคะเนี่ยธัญ
อันนี้จะเป็นงาอะไรพวกนะคะ
อ่า อันนี้ก็เป็นงาคั่วนะคะซึ่งปั่นรวมกันในถั่วให้กับเด็กๆได้ทาน
ค่ะ ปั่นรวมกันเลยค่ะ ให้เด็กๆได้ทานทุกวันนะคะ ทุกเช้า
อืมค่ะ
อ่า ก็ ก็จะมีอาหารเสริมพวกนี้ทุกวันนะคะ เพื่อให้
ค่ะ
คือดูแลสุขภาพเด็กเขา เพราะว่า
ค่ะ
มองเห็นว่าเขาไม่เป็นหวัดนะคะ มองเห็นว่าเขาไม่เป็นหวัด
อ๋อ
พอช่วงไหนที่เขาทานถั่วประจำนี่เด็กคนนั้นจะสุขภาพดีอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเพราะถั่วอย่างเดียว แต่ว่าเขาก็ทำงานออกกำลังกายด้วยใช่ไหมคะ
ใช
ทำงานกลางแดดแล้วก็ทานอาหารที่เป็นอาหารมังสวิรัติของเราอยู่แล้ว
่
มีผักไร้สารอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะคะ
อ่าข้าวไร้สารผักไร้สารพิษ
ผักไร้สารข้าวไร้สารพิษมัน
มีธัญพืชอืม
ธัญพืชก็เลยทำให้เด็กรู้สึกว่า เออ คือเหมือนว่าบางทีก็เป็นภาคบังคับด้วย เพราะบางทีเด็กไม่ตระหนักว่าเขาต้องทานโปรตีนนะคะ เพราะปกติเขาอยู่ข้างนอกเขาทานเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะพอมาอยู่กับเราเขาต้องทานมังสวิรัติ
ใช่
แล้วทีนี้มังสวิรัติมันก็จำเป็นต้องทานถั่ว มันก็เลยมีการปรุงรส
ค่ะ
แต่ท่านผู้ใหญ่ก็ ก็ไม่ ไม่ได้ปรุงให้นะคะ แค่ปั่นเฉยๆนะ
ค่ะ
ปั่นรวมกันธัญพืชทั้งหลายแล้วก็งาอะไรพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
แล้วก็ท่าน ท่านผู้ใหญ่ก็กินกันเยอะนะคะ ตอนเช้า
ทั้งเนาะอ่าใช่ตอนเช้าเห็นผู้อายุยาวจะมาใช้บริการผู้ใหญ่ที่จะต้องไปลงฐานงานก่อนนะคะนี่ก็เป็นส่วนที่ปั่นแล้วนะคะ
ๆค่ะ ค่ะเขาก็จะมา ก็จะฝาก
นี่เป็นถั่ว
ฝากถั่วมา
อ๋อถั่วแห้งที่เป็นแพ็คถุงแล้วอ่ะ
ถุงมาเลยค่ะ อะไรพวกนี้นะคะก็จะมีความหลากหลาย
อ๋อนี่ค่ะโอ้นี่นะคะ นี่เป็นถั่วอะไรคะพี่เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ถั่วอะไรคะพี่เนี่ย
อันนี้คือ อันนี้คือ อันนี้เป็นถั่วลูกไก่นะคะ
อ๋อถั่วลูกไก่เอามีชื่อไหมเนี่ย
อันนี้ถั่วลูกไก่
อืม
อันนี้คุณเม็ดเดือย
เม็ดเดือยนี่ถั่วดำนะคะ
อันนี้พวกงาพวกอะไรนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะนี่นะ
ถั่วดำ อ๋อนี่ก็คือบรรจุไว้ในถังเรียบร้อยเลยนะคะ
เรียบร้อยค่ะอันนี้ก็จะเป็นลันเตาอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ อ๋อถั่วลันเตาถั่วลูกไก่
นี่ถั่วแดง อันนี้
อ่าถั่วแดงถั่วดำคือครบสีเลยนะคะ
ถั่วแดง ครบสีนะคะ นี่ถั่วแดงถั่วดำค่ะ
นี่นะคะนี่ก็เป็นวันนี้ได้เห็นนะคะว่าแม้ว่าจะเด็กๆนักเรียนจะทานอาหารมังสวิรัติ
เขาก็
เขาก็ได้รับโปรตีน
โปรตีนเพียงพอ
จากถั่วนะคะ
ค่ะจากถั่วนะคะ
ค่ะมัน
ซึ่งก็ทุกวันเขาก็ทานทุกเช้าอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
หลังจากเข้าโรงนี้เขาก็ไปโรงงาน มันก็จะไม่เหนื่อยด้วย
อืม
แล้วเขาก็มีตัวโปรตีนอยู่แล้วเพราะนั้นพอบ่ายสามโมงเช้าเขามาทานข้าวเขาโอเคนะก็จะทานมังสวิรัติของเราอย่างสบายที่ว่าเขาไม่ขาดโปรตีนแน่นอน
ค่ะ อ่า มารับแล้วนะคะเนี่ยคุณครุครุอ่าอันนี้เป็นแผนกส่งเหรอคะเห็นมีตะกร้ามีหลายขวดอ่า
ค่ะ ก็ของเด็กๆเขาจะมีโกโก้ด้วยนะคะ เด็กชอบมาก
อ่าเมื่อกี้ย่าป้อมบอกอยู่ในในส่วนของผู้อายุยาวนี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะเข้มข้นมาก กินแล้วอิ่มเลยแม่บอกว่าอยู่ได้
อืม อ๋อค่ะ
กินมื้อเดียวได้เลย
ค่ะค่ะครุปีก
ขอบพระคุณค่ะ
ครุปีกรักก็นำไปฝากครุฝนคำนะคะ
กับครูใบบุญ
และครุใบบุญค่ะขอบคุณนะคะ เด็กๆไม่ทานถั่วเหรอคะวันนี้ลูก
แล้วค่ะ
โอ้ทานแล้วนะลูกนะ <laughs> เนี่ยค่ะสำหรับสำหรับในช่วงเปิดเทอมนี้นะคะ เด็กๆที่นอนอยู่ใกล้ๆบ้านย่าป้อมก็คือน้องๆนักเรียนฝ่ายหญิงมหนึ่งนะคะ วันนี้เดินผ่านบ้านนักเรียนมหนึ่งก็ขอแอบส่องดูได้ไหมเนี่ย แอบแอบส่องดูได้ไหมลูก บ้านสะอาดหรือเปล่า <laughs> กำลังจะไปลงฐานงานกันเหรอคะ เออเดี๋ยวเปิดเทอมมาช่วยเล่าให้ ป้าปะฟังหน่อยซิเป็นยังไงมั่งเปิดเทอม เปิดเทอมเป็นไงบ้าง
คะ
เปิดเทอมแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง ถอยมาลูกสมณะจะมาไอ้หนู มานั่งทางนี้มานั่งทางนี้ พอดีสมณะมา เดี๋ยวกราบสมณะก่อนลูกเดี๋ยวค่อยคุยกัน ในขณะที่ดิฉันกำลังพูดคุยกับเด็กๆ ท่านสมณะท่านสิกขมาศก็บิณฑบาตผ่านมาพอดีค่ะ สายบิณฑบาตสายนี้เป็นสายบิณฑบาตภายในชุมชน ซึ่งท่านจะเดินผ่านบ้านที่เด็กๆฝ่ายหญิงพักทุกวันเลยนะคะ ก็เลยเป็นจังหวะที่ดีค่ะ ที่หลวงพ่อเด่นตะวัน ซึ่งเป็นผู้นำสายบิณฑบาตและก็เป็นสมณะที่ปรึกษานักเรียนชั้นมหนึ่งก็จะได้เห็นว่าลูกสาวชั้นมหนึ่งของท่านจัดบ้านได้สะอาดเรียบร้อยหรือไม่ ได้เห็นอะไรที่ท่านจะอบรมติงเตือนกันต่อไปนะคะ และเมื่อสายบิณฑบาตเดินผ่านบ้านย่าป้อมค่ะย่าป้อมก็จะได้ถวายน้ำถั่วปั่นสำหรับท่านสมณะท่านสิกขมาศด้วยค่ะ เมื่อท่านสมณะท่านสิกขมาศเดินผ่านไปแล้วอาปะตรงเตือนก็จะขอคุยกับเด็กๆชั้นมหนึ่งฝ่ายหญิงต่อเลยนะคะ เดี๋ยวให้เห็นความน่ารักของเด็กๆชั้นมหนึ่งนะคะ วันนี้ป้าป่ามาเยี่ยมบ้านก็ต้องมาคุยกันหน่อยเนาะตั้งแต่เปิดเทอมมาเป็นยังไงบ้าง น้ำน้ำใจน้ำใจเป็นไงลูก น้ำใจเป็นไง เปิดเทอมแล้ว
สนุกค่ะ
พูดดังๆหน่อยนะเพราะว่าป้าไม่มีไมค์
สนุกค่ะ
เออทำงานหนักมากไหม
ไม่ค่อยหนักค่ะ
สบายสบาย
ค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นมดค่ะ
อ๋อต้องเจอกันกับมดเนาะ
ค่ะ
สิตสตางค์พอตัดผมแล้วป้าจำเกือบไม่ได้เลยนะเปลี่ยนเลยอ่ะเป็นไงตัดผมเสียดายไหม
ค่ะ ไม่ค่ะ รู้สึกโล่งค่ะแต่ว่าตอนแรก
เลย
ๆ ไม่ชินเพราะว่าปกติจะมีผมให้จับ
เลย ไว้ผมยาวตลอดอืมลูกชอบกินถั่วของย่าป้อมไหมคะ
เออ
เออพูดตามความรู้สึกจริงๆ
เออเออบางบางวันมันก็ชอบบางวันก็ไม่ชอบค่ะ แต่ว่าส่วนมากหนูชอบ
อืมชอบตรงไหนคะ
ชอบตรงรสชาติมันหวานดีค่ะ แล้วก็ขนมปัง
เออ <laughs> อ๋อชอบตรงมันมีขนมปังต้องบอกย่าป้อมนะว่าต้องแถมขนมปัง แพรวาจ้าเป็นไงคะ
ก็ก็ก็อยู่ที่ก็สนุกค่ะ แต่ว่ามันก็ลำบากนิดหน่อยเพราะว่าอยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้ทำ
เออแล้วหนูทำได้ไหมลูก
ทำได้ค่ะ
เออ และเรื่องของอาหารเสริมอาหารถั่วของย่าป้อมอยู่ใกล้บ้านหนูนะคะลูก
อร่อยค่ะแต่ว่าบางวันก็มันไม่ค่อยหวานก็กินยาก
อยาก อยากจะกินอะไรเพิ่มไหม
ไม่ค่ะก็อร่อยดี
อ๋อ กินแล้วชินแล้วใช่ไหมลูก แล้วเรื่องอาหารมังสวิรัติล่ะลูก
ก็อร่อยค่ะแต่ว่ามันก็ไม่เท่าเนื้อสัตว์แต่ว่ามาอยู่ที่นี่ก็ต้องปรับตัวแล้วก็กินให้ได้
อ่า ปรับตัวตอนนี้หยุดร้องไห้คิดถึงบ้านหรือยังคะ
หยุดแล้วค่ะ
เออเก่งมากเลยอ่ะคนนี้บ้านใกล้ บ้านใกล้แต่ก็ไม่ได้เห็นแม่แล้ว เพราะว่าอยู่มหนึ่งแล
อืม้
ว เป็นไงลูก
แม่ออกไปข้างนอกแล้ว
ฮะ
แม่ออกไปอยู่ข้างนอกแล้วค่ะ
อ๋อ แม่กลับไปคำขวางแล้ว เป็นไงคะ พอชีวิตมหนึ่ง เอาไม้เอาแมสลงไหนจะได้เห็นหน้านิดนึง เออ น้องมิงนะคะ สมุนพระรามเก่า ปีนี้เริ่มเป็นสาวแล้วตัวสูงกว่าป้าเลย
หนูใส่รองเท้ามาเลยค่ะ
<laughs> เป็นไงลูก พอมาอยู่มหนึ่งแล้ว
ก็เพื่อนเขาก็น่ารักกันดีค่ะ
อืม ไม่มีการทะเลาะกันเลยใช่ไหม
ค่ะ
รักกันดีใช่ไหมลูก
ค่ะ
ดีมากเลย ชอบกินถั่วไหมคะลูก
ก็ ส่วนใหญ่ก็ชอบค่ะแต่บางวันก็ไม่
เพราะ
มันมันไม่รู้ค่ะน่าจะ
มันเบื่อ มันกินทุกวันอย่างนี้ใช่ไหม แต่เราก็ต้องกินใช่ไหม
ค่ะ
รู้ไหมทำไมถึงต้องกินอ่ะ
จะได้สูงๆแล้วก็มีเอ่อวิตามินอะไรอย่างนี้อยู่ในตัวค่ะ
เออ ใช่ ร่างกายจะได้แข็งแรง อ่า ขอบใจมากนะลูก อ้า มาคนนี้ อ่า
ค่ะ
มหนึ่งอยู่ลำบากกว่าตอนสมุนพระรามไหมลูก
ค่ะ
เป็นอะไรมั่ง ลำบากตรงไหนอ่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีเพื่อนใหม่เข้ามาด้วยค่ะ
อืม มีการปรับตัวเข้าหากัน แล้วร้องไห้ไหม ตั้งแต่เข้ามหนึ่งมา
ก็ ก็ ก็ก็ยังไม่นะคะ
ยังไม่เนาะ เออ แสดงว่าโอเค ใช้ได้ ใช้ได้ ชอบกินถั่วไหมคะ
ก็ชอบนะคะบางวันก็ไม่ชอบเพราะว่ามันกินบ่อยเกิน
ปลายเป็นไงบ้าง
คะ
ขึ้นมหนึ่งแล้ว
สนุกค่ะ มีเพื่อนแบบ ใจดีเล่นด้วยกันได้เข้าด้วยกันง่ายค่ะ
อืม แล้วเรื่องถั่วล่ะ กินถั่วเป็นไงลูก
อร่อยค่ะ
เหรอ ชอบไหม
ชอบค่ะ แล้วก็ทำให้เล็บหนูแข็งกว่าเดิมด้วยค่ะ
โอ้ เยี่ยมมาก โอ้โห นั่น นั่นคืออะไรลูก โอ้ ถั่ว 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 เดี๋ยว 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 ป้าถามก่อน นี่เป็นนักเรียนชายนะคะ นักเรียนชาย ถืออะไรมาคะ อ๋อ น้ำถั่ว กินเนื้อถั่วหมดแล้ว
เออมันมันมีแต่น้ำครับ ปั่นเรียบร้อยครับ
อ๋ออ๋อ น้ำถั่วปั่น
ไปไป
อ๋อ เนี่ย โอ้ย ขอโทษลูก ขอโทษค่ะ เอาน้ำถั่วมาฝากนักเรียนหญิงด้วย <laughs> ก็
เอามาให้ผู้หญิงช่วยกินครับ
อ๋อ มาให้ผู้หญิงช่วยกิน
กินแล้วอิ่มแล้ว
เอามาให้ เอามาให้ตอน วันนี้กินถั่วกี่ชาม
ไม่ถ้วยนะคะแต่ว่า เอาย่างหวานหนูกินไปตั้งห้าถ้วยเลยนะคะ
เป็นไงบ้างมาอยู่มหนึ่ง
ขี้เกียจมากเลยค่ะ
เหรอลูกเพราะอะไรอ่ะ
ไม่หนูว่าหนูหนูเลยอยู่ง่ายๆสบายสบายอยู่แล้ว
อืมก็อยู่ได้สบายเพื่อนใหม่มาเป็นไงบ้างลูก
ก็เฉยๆค่ะไม่ได้อะไรมาก
เออเข้ากันได้ดีไม่มีขัดแย้งอ่ะช่วยฝากที่ว่าชีวิตมหนึ่งสมาสิกขาเป็นไงบ้างลูก
ก็สนุกดีค่ะ
อืมเหนื่อยมากไหมเมื่อเทียบกับตอนประถมปหกอยู่โรงเรียนอยู่ที่บ้าน
เหนื่อยกว่าเยอะเลยค่ะ
เหรอคะลูกแล้วเราไหวไหมลูก
ไหวค่ะ
ตื่นแต่เช้าได้ไหมคะแต่ละวันตื่นตีเท่าไหร่คะลูก
ได้ค่ะ ตีสี่ค่ะ มากกว่าตีสี่ครึ่งค่ะ
อืม อ๋อรวมตัวตอนเวลาเท่าไหร่คะลูก
ประมาณห้าตีห้าค่ะ
อ๋อตีห้านะคะเออความรู้สึกที่อาหารถั่วของย่าป้อมรู้สึกไงบ้างอะ
ช่วงนี้รู้สึกว่าย่าบังคับมากเลยค่ะ
จะกินอร่อยมากถ้าย่าไม่บังคับใช่ไหม บอกย่าเลยนะย่าเขาบอกว่าถั่วไม่อร่อยเพราะย่าบังคับมากอ่ะ
ไม่ค่ะไม่ใช่อร่อยแต่มันแบบมันเยอะ
มันเยอะย่าอย่าบังคับเยอะนะ
แสดงว่าวันนี้วันนี้เยอะไปใช่ไหมคะหรือหรือว่ามันเยอะเกินทุกวันเหมือนพี่อิมบอก แล้วพี่อิมก็บอกว่าหนูรู้แล้วว่าทำไมเด็กมันอึดอัดแม่แล้วก็มันหงุดหงิดแม่มากเพราะว่าแม่ชอบบังคับมันกิน
และต่อไปนี้คุณแม่จะต้องปรับปรุงนะคะขอบคุณย่าป้อมขอบคุณย่าป้อมวันนี้วันนี้ป้าปล่อยคลิปเป็นพยานแล้ว
ปรับตัวเองว่าให้เด็กกิน ขอบคุณที่ย่าป้อมจะจะปรับลง
วันนี้ขอชื่นชมย่าป้อมที่มีจิตใจเป็นผู้ให้แล้วก็เป็นผู้ที่พร้อมปรับปรุงตนเองเมื่อได้รับคำติงเตือนค่ะ